I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your DMs in the PM in the
ครับผมเลยก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาอยู่ผม Harry Channel เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในค่าย PG ผมวันนี้ขอมาลุย Tiger Fortune หน่อยแล้วกันครับผมหรือพี่เสือทองของเรานั่นเองนะไปคุณผู้ชมก็ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนเลยไม่น่าไม่ทำตามรับชมความสนุกและความบันเทิงของท่านเท่านั้นนะครับผมมาครับผมวันนี้บนมาหาพี่เสือหน่อยแล้วกันครับผม ไปฮะ ขอตั้งสติแป๊บคุณผู้ชม วันนี้มีมาลุยที่ 48K นะคุณผู้ชมไป ขอเลือกเบรกก่อนแล้วกัน ไปฮะ วัดสุดไปเลยคุณผู้ชม bet 200มา จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันฮะก็ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยเด้อ ก็อย่าลืมอ่านคำเตือนกันด้วยนะครับผม เฮ้ยแจกซองเลยเหรอ เอาแล้วไงคุณผู้ชม มาแล้วไงแจกซองแล้วไงอย่างนี้ เอาแจกซองอย่างนี้เอ้ยเต็มแน่ว่ะ เต็มจอแน่ว่ะคุณผู้ชมสวยฮะโอ้โหแล้วคูณ10หวานเจี๊ยบ ก็มาดิครับโอ้โห อะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม มาไวซะด้วย เฮ้ยพอได้เลยนะเอาจริงพอได้เลยนะไม่ต้องไปต่อเลยเนี่ย อะไรจะขนาดนั้น โอ้โหเกมเร็วจัดคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรฮะมันไวเกินไปครับผม มันไวเกินไป ขอลุยกันยาวๆฮะสำหรับวันนี้ ก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคุณผู้ชมใครที่อยากดูเกมไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม ไปฮะ เฮ้ยโหเงียบเลยเหรอมาทีเดียวเงียบเลยเหรอ เกมนี้ก็สไตล์ก็จะคล้ายพวกบัวคุณผู้ชม Fortune OX อ่ะ หรือหนูอ่ะเมาส์ คล้ายๆกันหมดเลยนะ วัวก็จะโดด หนูก็จะ โยนทองเสือก็จะแจกซองประมาณเนี้ย ก็หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วแหละผมว่า ไม่ต้องพูดอะไรมากมายคุณผู้ชมโอ้โหสวยจัดปะลุยฮะ เฮ้ย เงียบจริงเหรอ โอ้โหมาทีเดียวเงียบเลยว่ะคุณผู้ชม พี่เสือขอซองหน่อย เงียบจริง เงียบจริงเงียบจริงเอาเข้าไป อะไรครับเนี่ย โอ้โหรู้อย่างนี้ไปเลยดีกว่าคุณผู้ชม <laughs> ก็รู้อย่างนี้เลิกเลยดีกว่า แล้วโหเงียบจริงว่ะ เอาแล้วไง เฮ้ยจะดูดคืนปะเนี่ย อ้าวโอ้โหหน้าบึ้งซะงั้น หน้าบึ้งซะงั้นเสือฮัลโหล เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อยเพื่อนโอ้โหบึ้งอีกแล้ว งอนอะไรเราเนี่ย โอ้ยไอ้เต้าเสือ โอ้โหเงียบจัดๆไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมโมโหละปะ โมโหละเพิ่มเลยละกัน ไปครับผมออโต้หมุน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ดูกันยาวๆเลยคุณผู้ชมแบบนี้ ถ้าอยู่ดีก็เงียบว่ะมาทีเดียว ก็เงียบเลย ก็ฝากไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยนะคุณผู้ชมก็มีคลิปลงให้ชมกันทุกวันแบบนี้ครับผม แล้วก็ใครอยากดูเกมไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ โอ้สวยฮะไปลุยกันต่อ โอ้แบบนี้ขอเต็มจออีกทีเดียวมา ขอเต็มจออีกทีเดียวพอเลย ดูแล้วน่าจะเงียบว่ะ ดูแล้วน่าจะเงียบ โอ้โหบึ้งอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย โอ้รู้งี้พอเลยดีกว่า รู้งี้พอตั้งแต่แรกเลยดีกว่าคุณผู้ชม ถ้างั้น เรียบร้อยครับผม <laughs> เรียบร้อยครับผม อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวจะเชื่อเอามาแล้วไงแบบนี้คุณผู้ชม นานๆมานี้ก็ขอแบบขอเต็มๆหน่อยส้มเช้ง ส้มเช้งฮัลโหลสวย มันต้องงี้ดิวะ หวานเจี๊ยบครับผม โอ้โหหายไปนานคุณผู้ชมนึกว่าจะไม่มา เอาไงต่อดีวะเนี่ยคุณผู้ชม มันดูเงียบๆว่ะ ดูเงียบๆไม่อยากไปต่อละ เดี๋ยวไปดูเกมใหม่เล่นดีกว่ามั้ง ไปคุณผู้ชม ลองดูฮะ ไม่ไปต่อแล้วกันคุณผู้ชม อ่ะ ให้พอดี เรียบร้อยครับผมไม่ขอไม่ไปต่อแล้วกันนะ แลดูเงียบๆแล้วคุณผู้ชมแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า เกมไหนน่าเล่นบ้างคุณผู้ชมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะผมว่าเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรต่อไปฮะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไม่ไปต่อแล้วกันคุณผู้ชม แต่ก็หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมฮะก็ฝากไว้ติดตามผมไว้ด้วยนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับผมในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ